สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี ร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ กับดิฉันโรฮานีเจอนาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้นะคะ รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณ 300 ล้านคนในประเทศอาเซียน ที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ วันนี้นะคะขอเสนอคำว่าปูจียันนะคะปูจียันแปลว่าการชื่นชมค่ะ
Pujian แปลว่าการชื่นชมค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Saya ingin sangat mendapat pujian daripada ibu dan bapa saya. Saya ingin sangat mendapat pujian daripada ibu dan bapa saya. แปลว่าฉันนั้นต้องการได้รับการชื่นชมจากคุณพ่อและก็คุณแม่ของฉันมากค่ะ
Saya ingin sangat mendapat pujian daripada ibu dan bapa saya. แปลว่าฉันต้องการได้รับการชื่นชมจากคุณแม่และคุณพ่อของฉันมาก
Ingin แปลว่าอยากหรือต้องการ หรือปรารถนาก็ได้นะคะ Sangat แปลว่ามาก Mendapat แปลว่าได้รับค่ะ
Ingin แปลว่าอยาก ต้องการหรือปรารถนา Sangat แปลว่ามาก mendapat แปลว่าได้รับค่ะ
Pujian แปลว่าการชื่นชม Daripada แปลว่าจากนะคะ Ibu แปลว่าแม่ Bapa แปลว่าพ่อนะคะ
Pujian แปลว่าการชื่นชม Daripada แปลว่าจาก Ibu แปลว่าแม่ Bapa แปลว่าพ่อค่ะ
Saya ingin sangat mendapat pujian daripada ibu dan bapa saya. Saya ingin sangat mendapat pujian daripada ibu dan bapa saya. แปลว่าฉันนั้นต้องการได้รับการชื่นชมจากคุณแม่แล้วก็คุณพ่อของฉันมากๆค่ะ
คุณผู้ฟังคะเครื่องดนตรีพื้นเมืองของชาวมาเลเซียอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือซาเปนะคะซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับกีตาร์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะเราจะไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับพรรคการเมืองที่สำคัญในประเทศมาเลเซีย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปเรียนรู้เรื่องของพรรครัฐบาลปัจจุบัน นั่นก็คือพรรคอัมโน ซึ่งย่อมาจากคำว่า The United Malays National Organization นะคะพรรคนี้ก่อตั้งขึ้นมาภายหลังจากที่ประเทศมาเลเซียได้รับเอกราชจากประเทศอังกฤษ นั่นก็คือในปีคศ 1946 นะคะ โดยดาโตออนบินจาฟานะคะ พรรคอัมโนเนี่ยถือว่าเป็นพรรคที่เป็นหัวหอกที่สำคัญในการต่อสู้เพื่อเอกราชและก็สถาปนาสหภาพมลายูนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูต่อกันถึงเรื่องของภาษามลายูกันค่ะ
ค่ะ จากเนื้อหาที่พี่สรยาได้คุยนั้นดิฉันก็ขอยกคำว่าพรรคการเมืองนะคะในภาษามลายู ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้เรียนคำว่าปาร์ตี้ไปแล้วนะคะ พรรคซึ่งก็แปลว่าพรรคใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าการเมืองในภาษามลายูก็คือ politik นะคะ politik นะคะ รวมสองคำนี้ก็คือ parti politik แปลว่าพรรคการเมืองใช่ไหมคะคำว่า politik นั้นก็เป็นคำที่ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะคะ แปลว่าการเมืองค่ะ
Parti politik แปลว่าพรรคการเมืองค่ะ
ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ Parti politik yang penting di dalam Malaysia iaitu Parti UMNO นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Parti politik yang penting di dalam Malaysia iaitu Parti UMNO แปลว่าพรรคการเมืองที่สำคัญในประเทศมาเลเซียก็คือพรรคอัมโนค่ะ
Parti politik yang penting di dalam Malaysia iaitu Parti UMNO แปลว่าพรรคการเมืองที่สำคัญในประเทศมาเลเซียนั่นก็คือพรรคอัมโนค่ะ
ค่ะคำว่า penting นะคะ penting แปลว่าสำคัญค่ะ
Penting แปลว่าสำคัญค่ะสำหรับวันนี้นั้นเวลาหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th